นี้เราก็มาเจอกันในคลิปที่สองนะคะ นั่นก็คือก็หลายๆคนก็ถามหมอเข้ามาแล้วหมอเองก็อยากพูดด้วยนะคะ ก็จดประเด็นไว้นิดนึงก็คือจะพูดอยู่สองประเด็นนะคะ หนึ่ง โควิดน่ากลัวยังไงนะคะ และอันที่สองที่ไหนที่เชื้อโควิดแพร่กระจายได้สูงสุดนะคะ ประเด็นแรกโควิดน่ากลัวยังไง โควิดก็คือเชื้อไวรัสคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ แต่ความน่ากลัวของโควิดก็คือว่ามันเกิดการแพร่กระจายได้ง่าย แล้วก็อย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นเหมือนโรคระบาดตอนนี้ที่ทุกคนก็เห็นนะคะ ดังนั้นจะทำให้เกิดมีจำนวนเคสที่เยอะขึ้น พอมีจำนวนเคสที่เยอะขึ้น ก็จะทำให้คนไข้มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงขึ้น เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เราดูไม่ทันนะคะ รู้หรือเปล่าคะว่า วัยไหนที่จะมีความรุนแรงสูงสุดนั่นก็คือคนสูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะพบว่ามีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สามจุดหก ถึง สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าคนสูงอายุที่ติดเชื้อตัวนี้นะคะ ก็จะมีอาการปอดอักเสบ แล้วก็จะสามารถเสียชีวิตได้สูงถึง สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีเนี่ยโอกาสที่จะเป็นปอดอักเสบหรืออาการรุนแรงคือน้อยมาก คือในการศึกษาของจีนจากที่เขาเกิดเหตุการณ์มาก่อนเรา พบว่าในเด็กที่น้อยกว่า สิบห้า ปี ไม่มีใครที่เป็นปอดอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ว่าตัวปอดอักเสบหรือตัวโควิดที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิตจะเกิดในกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วที่ไหนล่ะที่มีการแพร่กระจายสูงสุดล่าสุดหมอก็ฟังจากอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นอาจารย์แพทย์โรคติดเชื้อเฉพาะทางอายุรกรรมนะคะ ก็ท่านก็ได้อิง paper ออกมานะคะ แล้วก็ได้บอกว่าการติดต่อการแพร่เชื้อนะคะ มีการติดต่อ COVID-19 เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดจากคนในครอบครัว ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเลขที่พูดเองนะคะ เป็นตัวเลขที่มีการศึกษาของ ดับเบิลยู เอช โอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองจีนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโรคมันถึงได้กระจายได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นที่เราคิดว่าบ้านเราปลอดภัยที่สุด หมอเชื่อว่าไม่ใช่แล้ว อ่า แล้วที่เราบอกว่าผู้สูงอายุเราอยู่ที่บ้าน แต่ถามว่าบ้านเราอ่ะจะต้องมีแม่บ้านไปซื้อของไหมคะ ตัวเราเองจะต้องไปตลาดไหมคะ รถมาส่งของที่บ้านไหมคะ มีนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่ามีคนไปตลาด เราก็ไปสัมผัสอะไรมาไม่รู้เสร็จแล้วเราก็มาที่บ้าน มือเราที่ล้างแล้วอ่ะไปสัมผัสกับไหล่ของตัวเอง เสื้อผ้าของตัวเอง ไปสัมผัสกับผมของตัวเอง เราอาจจะเอามือไปจับอะไรก็ไม่รู้ แล้วตรงนั้นมีเชื้อโควิดอยู่ แล้วเราก็เอามือเนี้ยมาจับกับร่างกาย ดังนั้นวิธีการถามว่าถ้าวิธีการที่ที่โอเคที่สุดเลยก็คือว่าพอกลับมาถึงบ้าน ถ้าบ้านเราสะอาดแล้ว เช่นพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้จริงๆจนสะอาดแล้ว เวลากลับมาที่บ้านวิธีการที่จะชัวร์ที่สุดก็คืออ่ะ จะต้องล้างมืออะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ รีบ วิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำเสร็จแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกให้หมด แล้วก็อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าชุดนั้นก็ทิ้งไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาตามเช็ดตรงพื้นที่เราเหยียบย่ำเข้ามาว่าตรงพื้นนั้นอาจจะมีเชื้อโควิดได้โดยการใช้น้ำยาที่สามารถเช็ดพื้นที่ไม่กัดกร่อนแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าแบบนี้บ้านเราก็จะปลอดภัย ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเราก็จะไม่ได้รับเชื้อนะคะ ดังนั้น อย่าลืมนะคะ COVID-19 อันตราย และคนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือผู้สูงอายุ และที่สำคัญที่สุดแหล่งที่แพร่กระจายเชื้อได้มากที่สุดถึง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือที่บ้านค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ